ภโว เพราะเหตุอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ
พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิดฉบับสังโยชน์
ภวปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ
ภิกษุทั้งหลาย เราไม่มองเห็นสังโยชน์อื่นแม้อย่างหนึ่ง
ชาติปัจจยาชรามรณัง
ซึ่งเมื่อสัตว์ทั้งหลายถูกสังโยชน์ผูกมัดแล้ว
โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัสสุปายาสาสัมภวันติ
ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไป ตลอดกาลยืดยาวนาน
เพราะมีชาติเป็นปัจจัย
เหมือนอย่างสังโยชน์
ชรามรณะ
คือ
โสกะปริเทวะ
ตัณหานี้เลย
ทุกขะโทมนัส
ตัณหาสังโยชน์
ปายาสัมภวันติจึงปรากฏ
ภิกษุทั้งหลายเพราะว่า
ด้วย
สัตว์ทั้งหลายที่ถูกสังโยชน์คือตัณหาผูกมัดแล้ว
เอวเมตัสสะภิกขเววัสสะ ทุกขังขันธัสสะ
ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน
สมุทโย ความเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งหลายนี้
มิชาละ
ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้
ภิกษุ ผู้ประกอบพร้อมแล้วด้วยการผูกติด
อวิชชายะนิโร
ด้วยความเพลิน
อเสสะวิราคะนิโรธา
นั่นแหละ เราเรียกว่าผู้มีการอยู่อย่างมีเพื่อนสอง
สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคลายดับไปด้วยนิโรธแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว
ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นธรรม เป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์
จึงมีสมุทัยแห่งสังขาร
ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจ
สังขาระนิโรธาวิญญาณ
ในรูปชื่อว่าสังโยชน์
นิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสังขาร
ภิกษุทั้งหลาย
จึงมีความดับแห่งวิญญาณ
เวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณเป็นธรรมเป็นที่ตั้งแห่งสังโยชน์
วิญญาณนิโรธา นามรูปะนิโรโธ
ความกำหนัด
เพราะมีความดับแห่งสัญญา
ด้วยอำนาจความพอใจในเวทนา
จึงมีความดับแห่งนามรูป
สัญญาสังขารวิญญาณชื่อว่าสังโยชน์
นามรูปะนิโรธา สลายตนะนิโรโธ
ภิกษุทั้งหลาย รูปเป็นธรรมเป็นที่ตั้ง
เพราะมีความดับแห่งนามรูป จึงมีความดับแห่งสลายตนะ
แห่งอุปาทาน ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูปชื่อว่าอุปาทาน
สลายตนะนิโรธา นิโรโธ
ภิกษุทั้งหลาย
เพราะมีความดับแห่งสลายตนะ
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นธรรม
จึงมีความดับแห่งผัสสะ
เป็นที่ตั้งแห่งอุปาทาน
ผัสสะนิโรธา
ความกำหนัดความพอใจ
เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะ
ด้วยอำนาจความพอใจในเวทนา
จึงมีความดับแห่งเวทนา
สัญญาสังขารวิญญาณชื่อว่าอุปาทาน
เวทนานิโรธาสลายนิโรโธ
ก็บุคคล
เพราะมีความดับแห่งเวทนา
ย่อมเพลิดเพลิน ย่อม
จึงมีความดับแห่ง
พร่ำสรรเสริญ ย่อมเมาหมกอยู่ซึ่งรูปเมื่อเขานั้นแหละเพลิดเพลิน
สลนะนิโรธา ปหานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งกระแส
พร่ำสรรเสริญเมาหมกอยู่ซึ่งรูป
จึงมีความดับแห่งอุปาทาน
ความเพลินย่อมเกิดขึ้นความเพลินใดในรูปความเพลินนั้นคืออุปาทาน
อุปาทานนิโรธา ภวนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน
ความเพลินใดในเวทนาสัญญาสังขาร
จึงมีความดับแห่งภพ
วิญญาณ
ภวนิโรธาชาตินิโรโธ
ความเพลินนั้นคืออุปาทาน
เพราะมีความดับแห่งภพ
คำนำ
จึงมีความดับแห่งชาติ
ความกำหนัดด้วยอำนาจความพอใจในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ชาตินิโรธา ชรามรณัง
ชื่อว่าสังโยชน์
โสกะปริเทวะ ทุกข
เราไม่มองเห็นสังโยชน์อื่นแม้อย่างหนึ่ง
โทมนัส ปายาสานิรุชันติ
ซึ่งเมื่อสัตว์ทั้งหลายถูกสังโยชน์ผูกมัดแล้ว
เพราะมีความดับแห่งชาตินั่นแล
ย่อมแล่นไปย่อมท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏตลอดกาลยืดยาวนานถึงเพียงนี้
ชรามรณะ โสกะปริเทวะ ทุกขะโทมนัส ปายาสังปจาย
เหมือนอย่างตัณหาสังโยชน์ เพราะว่าสัตว์ทั้งหลายที่ถูกสังโยชน์คือตัณหาผูกมัดแล้ว
เอว เอววัสสะทุกขขันธัสสะนิโรโธโหติ
ย่อมแล่นไปท่องเที่ยวไปตลอดกาลยืดยาวนาน
ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งปวงนี้ ย่อมมี
สัตว์เหล่านั้น
ด้วยอาการอย่างนี้
ได้เสวยทุกข์ ความเผ็ดร้อน ความพินาศ ได้เพิ่มพูนปฐพี
บทสวด ปฏิจจสมุปบาท
ที่เป็นป่าช้าตลอดกาลนาน
อิทังภิกขเว
เหมือนอย่างนั้น
อริย
ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น พุทธวจนะฉบับสังโยชน์เป็นการรวบรวมตถาคตภาษิตโดยร้อยเรียงข้อธรรมด้วยสุคต วิญโยอันเกี่ยวข้องกับสังโยชน์ไว้ ทั้งลักษณะของสังโยชน์ สังโยชน์เป็นอย่างไร การเกิดขึ้นของสังโยชน์ โทษของสังโยชน์ และข้อปฏิบัติเพื่อละสังโยชน์ เพื่อให้ผู้ที่เสพคบจะก้าวลงสู่หนทางแห่งความถูกต้อง ก้าวลงสู่ภพแห่งสัมปบุรุษ ล่วงพ้นปุถุชนภูมิ อันเป็นเหตุให้พ้นจากนรก กำเนิดเดรัจฉาน หรือเปรตวิสัย และเป็นยาถ่ายอันเป็นอริยะที่ได้ผลโดยส่วนเดียว ไม่มีที่จะได้ ขออภัยค่ะ ไม่มีที่จะไม่ได้ผล เป็นยาถ่ายซึ่งอาศัยแล้ว สัตว์ที่มีความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย มีโสกะ ปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะทั้งหลาย เป็นธรรมดาจะพ้นจากความเกิด ความแก่ ความเจ็บ ความตาย โสกะปริเทวะ ทุกขะ โทมนัส อุปายาสะ ทั้งหลาย และเมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ได้เจริญอานาปานสติสมาธิ ซึ่งเมื่อเจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว จะเป็นไปเพื่อการละสังโยชน์ทั้งหลาย เพราะเหตุว่าการเจริญอานาปานสติแม้ชั่วกาลเพียงลัดนิ้วมือ ตถาคตกล่าวว่าเป็นผู้อยู่ไม่เหินห่างจากญาณ ทำตามคำสอนของพระศาสดา ปฏิบัติตามโอวาท และมีอมตะคือความสิ้นไปแห่งราคะ ความสิ้นไปแห่งโทสะ ความสิ้นไปแห่งโมหะ เป็นที่สุดจบ ส่วนอริยสาวกเหล่าใดละโมหะได้แล้ว ทำลายกองแห่งความมืดได้แล้ว ย่อมไม่ต้องท่องเที่ยวไปอีก เพราะอวิชชาอันเป็นต้นเหตุย่อมไม่มีแก่อริยสาวกเหล่านั้น ถ้าเราไม่มี ขออภัยค่ะ ถ้าเราไม่พึงมีของเราก็ไม่พึงมี ถ้าเราจักไม่มีของเราก็จักไม่มี ดังนี้ ทำความเข้าใจสังโยชน์โดยสรุป สังโยชน์คืออะไร หน้า2 สังโยชน์มีอะไรบ้าง หน้า16 ข้อเสียของการมีสังโยชน์ หน้า18 ข้อดีของการละสังโยชน์ หน้า30 วิธีในการละสังโยชน์ หน้า35 ผู้ละสังโยชน์ได้แล้วเรียกว่าอะไร หน้า
ธา วิญญาณ
หมายเหตุ คำว่าสังโยชน์ในหนังสือเล่มนี้จะมีการใช้ตัวสะกดทั้งสังโยชน์และสังโยชน์ตามบาลีในพระสูตรนั้นๆ ทั้งสัญโยชน์และสังโยชน์
นามรูปนิโรธา
พระตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทางเท่านั้น ที่เหลือพวกเจ้าเท่านั้นต้องเป็นผู้กระทำกันเอาเอง วันคืนล่วงเลยผ่านไปผ่านไป พวกเจ้ากระทำอะไรกันอยู่ จงยังประโยชน์ตนและประโยชน์ผู้อื่นให้บริบูรณ์พร้อมด้วยความไม่ประมาท ตั้งอยู่ในศีลในธรรมไม่เบียดเบียนกันและกันเถิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ วันนี้คุณแม่หนิงสีวลี หรือแม่อือขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ โอกาสหน้ามาต่อกันที่พุทธวจนะฉบับสังโยชน์หน้าที่ 2 และ 3 ค่ะ
นิโรโธ